กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมเดี๋ยวปองเล่นด้วย
ครับ
ฝั่งละ 5 คนเป็น 2 ทีม
คราวนี้สิ่งที่เราจะชูดเนี่ยจะไม่ใช่ ลูกบาสนะครับมันจะเป็นของที่อยู่ในกล่องนี้ซึ่งเราต้องแรนดอมเอานะคะ
เนี่ยนะคะฟังนะคะตรงนี้เรามีกล่องปริศนาที่จะไม่ใช่ลูกบาสแต่เราจะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนี้ใช้ชูดแทนใครอยากได้กล่องไหนไปยืนอยู่หลังภาชนะกล่องนั้นเลยค่ะ
ได้หมดเลย แต่อันเนี้ยมันน่าจะหลอกแบบ
อันนี้น่าจะเป็นของเล็กไหมคิดว่า
วิเคราะห์สิวิเคราะห์สิ
มันก็ต้องอะไรที่ใกล้เคียง
อันนี้นะ
ยากแน่เลย
อะไร
ยาว
อันนี้น่าจะง่ายกว่าไหม
ทุกคนมีของเป็นของตัวเองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากภาชนะที่เหมือนกันของแต่ละทีมนะคะขอเชิญคุณลุกนะคะที่เลือกภาชนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสและคุณเอสค่ะ
1 2
เฮ้ย
ไม่ได้ชูดให้
โยนทั้งตะกร้าเลยเหรอ
ทั้งตะกร้าเลยเหรอ
ทีละลูกเหรอหรือว่าทั้งตะกร้า
ทั้งตะกร้า
ทั้งตะกร้า
ให้ล่วงน้อยที่สุด
โอ้โห อิชิคาวะเชิญก่อนเลย
อิชิคาวะเริ่มจ้ากองเชียร์ เสียวหัว
พร้อมแล้วชุดได้เลยนะ
พี่อย่าจริงจังมาก
จริงจังมากจริงจังมากกูว่าโดน
บอกพี่อย่าจริงจังมาก ฉันว่าลงว่ะ
โอ้โห ไม่ได้กินที่มันไม่ลงแต่เละ
มันเหมือนจะลงแต่มันไม่ลง
คุยแต่เฉียดมากเฉียดมาก
คะแนนเป็นศูนย์
คอยโล่งใจหน่อย
มา
โยนเลยครับ
อุ้ย
โยนเป็นนุสลาต้มทำเลย
เฮ้ยโยนเป็นนักวอลเลย์ทีมชาติ
0-0
คนต่อไปค่ะขอเชิญคุณมุกและก็ใครที่เลือกคุณมุกกับยายเปิดเลยค่ะใครเป็นอะไรจ๊ะ
อะไรวะ
แต่เราไม่ได้
โยนทั้งถาด
ทั้งถาด
เหรอ
ไม่ได้แค่นี้
แค่นี้แค่แตงกวา
แตงกวา
ใครก่อนฉันก่อนเหรอ
จะได้แบบคน
ได้ลองสลับนะคะยายเริ่มก่อนเลยค่ะ
ไหนโยนเสร็จก็
เป็นไปอย่างที่พูดคือ
ตอนซ้อมมาดีตอนจริงเลย
ไม่เล่น
กะปิไปมุก
หน่วยก้านแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
โด่ง
กะแรงกะแรงอันนี้ไปหน่อย
สมานฉันท์กันดีมากอ่ะตอนนี้
เพราะฉะนั้น
3
คะแนนนะคะ0-0
เย้
ภาชนะชิ้นต่อไปจะเป็นภาชนะที่ยาวสั้น ยาวสั้น คุณนีโอจะเจอกับเล้งนะคะไม่เป็นไรจ้า จ้า
อุ้ยเดี๋ยวนะ
เล้งถูกมากเลย
ทำไมกูไม่ให้นักแบดมาตี
อ๋อคือต้องเดาะอย่างนี้ไปเหรอ
ไม่ได้
โยนไปทำไม
โยนอย่างนี้
โยนทั้งไม้เหรอ อุ้ย
ไม่ปัญหานะก็คือแค่โยนไม้แบดติดลูกขนไก่มาทำไมวะเนี่ย เอาก่อนเลยนักกีฬา
เดี๋ยวเขาคิดว่าที่ตีมยุง
อ๋อคือเราต้องเป็นทฤษฎีของการโยนหอก ถูกปะมา
ถ้าพร้อมแล้วไปจ้า
คอเก่งเลยเนี่ย
พระคุณเจ้า
มึงเล็งอะไรเล็งเป้าเล็งเป้าหรือเล็งปอง
โทษนะเป้าอยู่นู่นไม่ใช่เป้ากูอยู่นี่ มีเฉียดเลย
อุ้ยอันนี้
อันนี้ยาก
ไม่ใช่เดี๋ยวจะแบบม้วนขึ้นไปแล้วก็ให้มันลง
ตามนั้นเลยมีม้วนมีอะไรพูดไปเรื่อย
คนไทยของแท้
ของแท้เลย เพราะฉะนั้นนะคะเละเทะมากตอนนี้ 0-0
ปิงปองกับเจนนี่ก่อนดีกว่า
ไม่ชอบความกดดัน ชอบโดนกดหัวอย่างเดียว
เปิดเลยครับ
1 2 3
น่ากลัวมาก
ตกใจ
แต่ลักษณะคล้ายกับลูกบาศก์มากสุด
แต่มัน ตกใจจริง
ฉันก่อนนะ
อุ้ย
ยังไงดี
อย่าเพิ่งนะลักษณะไม่เหมือนคนจะโยนบาสเหมือนผี
ก็บอกว่าจะได้ซ้อมไว้ก่อนก็ได้ครับ
มีเทคนิคยังไงไหมจอต้องระวังยังไงไหม
ต้องอะไรไหมครับ ช่างเนาะ
ตรงนะไม่ถึง
ลงพื้น
ปิงปองค่ะปิงปอง
มากระเล็ดลูกแม่ เอาปะนะ
ให้เล็งไว้
เอาให้เข้าห่วงเด้อลูก
ตอนนี้ยัง 0-0 อยู่ เอาล่ะ
ตัวตัดสิน
แล้ว
อันสุดท้ายนะคะ
อันสุดท้ายเปิดค่ะหัวหน้าทีม
โอ้
ไอ้ของ
ลงทุนมากเลยอะ
เยมาก่อนเยมาไปก่อน
ทุกคนระวังอันตรายด้วยจ้า
มา
มุ่งมั่นมาก
ฉันว่ายีมาร์น่าจะต้องเคลี้ยงไปแล้วก็ทำสารพังค่ะ
99.9% ที่มันจะเข้า
มันต้องโค้งอ่ะ
เนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นลูกตัดสินเพราะฉะนั้นน่ะเราตัดสินจากความใกล้เคียงไหมหรือว่าไม่ตัด
ไม่เดี๋ยวเสร็จปุ๊บ sudden death ถ้าลงแข่งต่อไม่ลงแข่งต่อลงอีกฝั่งไม่ลงชนะไปเลย
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้คะแนนอุบาทมากจากนักกีฬาทีมชาติต่างๆนะคะ 0-0 ใครอยากเจอใครส่งตัวแทน
แต่ถ้าเราลงก่อนก็ได้เปรียบไงและทีมผมมีนักกีฬาทีมชาติ เดี๋ยว ฝั่งนี้พี่ลุกลงไปที
แต่ต้องวนนะให้วนนะวน
ดีนะกูยังไม่
ลุกไปก่อนลุก
ใครจะ
ไปก่อน
เปิดก่อนจ้า
อ่ะพี่ลุกไป
พี่ต๊อบไปก่อน
เฮ้ย
ทีมของเรา
จัดผมสวยๆก่อน
โอ้ยดูทีมเรายาย
เฮ้ย
มึงไม่เกี่ยวมึงไปไหน
ฉันว่าไม่พอหรอก
แม่ทีมนี้
ทำอ่ะแล้วล้มจริงอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้นี่มันนะ
โทษนะ
ปิงปองล้มปิงปอง
มันลงไปตรงแก้มนะแต่มันล้าวไปที่รูอ่ะ เดินไปหาผู้ชายแท้
รู้ก่อนนะทีมรู้คนแรกนะ
sudden death รอบ sudden death นะคะ
เด็กปั้น
มีทรง
ศิษย์กับครู
ทำไมดูจริงจังจัง
เฮ้ย
ว้ายมาเลยมาเลยจ้า
ผมมันต้าน
มันน้ำหนักอ่ะ
เดี๋ยวที่โชว์กล้ามนี่คืออะไร
ต่อ
ทีมรู้ต่อไป
มันต้านพันไว้
ด้วยนะครับ
ยาย
ฉันว่าได้
เฮ้ยมา
เฮ้ยแต่ช่วย
เอาแต่ไหน
เทคนิคของเขานะคะนี่คือทักษะจากการเรียนเกรด9มานะคะ
ไม่ได้
เดียว
มาเขาส่งมา
โอเค
มา
จับแม่งตัดสกิล
เฮ้ย
เล้งมาเล้ง
มีสิทธิ์ว่ะ มึง ไม่ได้หมอลองไม่ได้หมอลองกูไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้น เลย
วันนี้ทีมของจอร์จนะคะและพรรคพวกชนะไปนะคะ เนี่ย อันนี้ถือว่าจำลองบรรยากาศ จำลองบรรยากาศของความสนุกสนานของเกมแบบเกมคั่นเวลาในงาน GMMTV Starlympic นะคะเดี๋ยวจะไปเจอกันแบบเจอกันทั้งบริษัทเลยนะฮะอ่ะให้ มุกละกัน ฝากเชิญชวน
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเนาะหลาย ๆ ครั้งให้มันจัดแบบอยู่ใน indoor ครั้งนี้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในงานนี้ได้เลยนะคะ GMMTV Starlympic ค่ะ
ใช่แล้วครับผม 23 ธันวาคมนี้นะครับ เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับ
แต่บัตรไปเกือบหมดแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังจะพอมีแบบเล็กๆน้อยๆให้ได้ไปร่วมสนุกกันนะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะขอให้แบบโด่งดังเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นอย่างนี้ตลอดไปนะคะพี่เล้งพี่เอสพี่จอร์จพี่โอพี่ลูกน้องโมกแล้วก็มาร์คภาคี
มาค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อนะคะกับฟรีฟอร์มในทอล์ก กะเทย